สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Once a Day หรือที่แปลว่าภาษาอังกฤษวันละครั้งกับพวกเราที่ banrakpasa วันนี้พบกับผม Teacher David และสำหรับคำภาษาอังกฤษของวันนี้ก็คือ
ท่านผู้ชมครับสำหรับคำภาษาอังกฤษของวันนี้ก็คือ guilt guilt G U I L T guilt สำหรับคำนี้ก็จะแปลว่าความรู้สึกผิด หรือมีความผิดครับผม คำว่า guilt ก็จะทำหน้าที่เป็น noun หรือที่แปลว่าคำนามครับผม ถ้าเราเพิ่ม y โดยที่หลังจากคำว่า guilt ก็จะเป็น adjective หรือที่แปลว่าคำคุณศัพท์ครับผม แล้วถ้าเราเพิ่ม I L Y โดยที่หลังก็จะเป็น adverb ครับผม หรือที่แปลว่าคำขยายกริยา และถ้าเราเพิ่ม I N E S S โดยที่หลังก็จะอ่านว่า guiltiness และจะทำหน้าที่เป็นคำนามเหมือนกันครับผม หรือ noun นั่นเองครับ ยกตัวอย่าง The children felt guilty after having behaved so badly. The children felt guilty after having behaved so badly ครับผม หรือที่แปลว่า พวกเด็กรู้สึกผิด หลังจากทำตัวไม่ดีครับผม อืม
เป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมกับคำภาษาอังกฤษของวันนี้ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมถ้าสนใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติม ก็ติดตามลิงก์ของเรานี้ได้เลยนะครับผม แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย